ลงทุนให้ปลอดภัย อย่าให้ใครมาหลอกลวง สวัสดีครับ เพื่อนผู้ใหญ่ชายทุกท่าน ในโลกที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้า ทำให้มีช่องทางการลงทุนมากมาย หลากหลายทางเลือก นอกจากการออมเงินแล้ว ยังมีการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ ลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัล เป็นต้น แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเรียนรู้ มีความเข้าใจพอสมควรการลงทุนที่มีเรื่องผลตอบแทนสูง ก็ต้องยิ่งพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ ไม่เช่นนั้น เราก็อาจจะสูญเงินลงทุนไปเลย และยังเสียเวลาอีกด้วย ขอยกกรณีตัวอย่างข้อสังเกต พึงระมัดระวังของการหลอกลวงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ การหลอกให้เรากดยอดไลค์หรือยอดชื่นชอบ บนแพลตฟอร์มที่ผู้หลอกลวงกำหนด และให้เราวางเงินในจำนวนน้อยเมื่อเราทำได้ถึงยอดไลค์ที่กำหนด เราจะได้ผลตอบแทนในจำนวนเงินที่สูงมาก การให้เราวางเงินเพื่อให้ผู้หลอกลวงนำไปลงทุนแทนเรา และให้คำสัญญากับเราว่าจะสร้างผลกำไรให้แบบอัตราคงที่ เช่น ชวนไปลงทุนในการซื้อขายกับอัตราค่าเงิน ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล ลงทุนในหุ้น ลงทุนในรูปแบบเกษตรกรรมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีอีกหลายกรณีที่เป็นข่าวดังซึ่งเราพอได้รับรู้ไปบ้างแล้ว ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตาม อยากให้คิดให้รอบคอบและคำนึงถึงองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่น หนึ่ง ให้ผลตอบแทนที่สูงมากเกินไปหรือไม่ คือมีตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้าใครที่มาชวนเราลงทุนและให้อัตราผลตอบแทนที่สูงมาก และยังเป็นผลตอบแทนต่อเดือนเสียด้วย ให้คิดถึงเหตุและผลเสียก่อนเลยว่าเป็นไปได้หรือไม่ สอง ให้สังเกตว่ามีการแอบอ้างคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุน หรือผู้มีชื่อเสียงในสังคม เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือหรือไม่ ในบางกรณีผู้มีชื่อเสียงในสังคมถูกนำชื่อไปแอบอ้าง โดยเจ้าตัวไม่รู้เรื่องก็มี สาม ภาพล่อใจโดยการแสดงตนผ่านสื่อออนไลน์ว่ามีรายได้เยอะ ถ่ายภาพกับเงินก้อนโตขับรถยนต์หรูหรา ใส่เครื่องประดับราคาแพง ขอให้สังเกตว่าผู้ที่หารายได้เยอะหรือมีเงินเยอะจริงๆ มักจะไม่แสดงตัวออกสื่อแบบนี้ สี่ ตรวจสอบที่มาที่ไปและแหล่งข้อมูลเชิงลึกของบริษัทที่เราจะลงทุนว่าได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องหรือไม่ เช่น การลงทุนในหุ้น หรือสินทรัพย์ที่ต้องใช้เงิน ควรจะลงทุนผ่านบริษัทที่กลต.กำกับและตรวจสอบได้และมีตัวตนจริงเช่น ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First ห้า ศึกษาผลิตภัณฑ์ที่เราจะลงทุนอย่างลึกซึ้ง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร มีโอกาสทำกำไรหรือจะขาดทุนอย่างไร หก ลงทุนด้วยตัวเอง หรือเลี่ยงการจ้างเทรดแบบโอนเงินให้ ดังนั้นใครที่มาชวนเราลงทุนโดยการให้โอนเงินไปที่บัญชีของเขา ให้พึงระลึกไว้ว่าเรากำลังจะถูกหลอกลวง และไม่ควรให้ username และ password ของพอร์ตหุ้น เพื่อให้ผู้อื่นเข้าไปบริหารพอร์ตแทนเรา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นข้อพึงระมัดระวัง เพื่อให้เราได้ศึกษาพิจารณาก่อนการลงทุนได้อย่างปลอดภัยครับ ถ้อยคำแนะนำส่งเสริมกำลังใจจากประธานสมาคมโซคาสากล ดอกเตอร์ไดซาขุ อิเคดะ ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบ กล่าวไว้ว่า
จงระวังให้มากยิ่งกว่าสำหรับข้อสงสัยที่ดูเหมือนอาจหลอกลวง ไม่รีบตอบสนองเร็วเกินไปกับโทรศัพท์ หรือคนที่อยู่หน้าประตูซึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ หรือไม่คาดคิด อย่าพึ่งพาการตัดสินใจตอบสนองแค่ของเราเอง ขอให้ปรึกษาผู้ที่อยู่รอบตัวเราเสมอ
ขอขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากสำนักงานกลต.และถ้อยคำส่งเสริมกำลังใจจากดอกเตอร์ไดซาขุ อิเคดะ พบกันได้ใหม่กับสาระน่ารู้คู่กำลังใจ สวัสดีครับ